สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะที่เป็นฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่ทำเอาไว้ สัปดาห์นี้รายการของเราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยเจ้าของฉายาจอมตีลังกา ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย พาทีมประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุด แล้วก็แชมป์ซูซูกิคัพซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับเป็นการพาให้ทีมชาติไทยนั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็นำความสุขมาสู่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ นักกีฬาที่ผมว่านี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ไปติดตามเรื่องราวของเขาในช่วง Born to Be ครับ Born to be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Trinity Cars ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์เสนาเมือง
สวัสดีครับ ครับผม
พี่ตู่ต้องขออนุญาตเรียกซิโก้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราสองคนนี้สนิทกันมาเป็นเวลา
ซิโก้ ดีกว่าครับ
30 ปีแล้วนะครับ
20-30 ปีแล้วนี่
ครับผม
นะครับ
ต้องถือว่าโก้ตอนนี้เป็นนักกีฬาเป็นโค้ชหลายคนพอจะทราบมาแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วซิโก้เนี่ยเกิดที่อุดรธานีแต่ว่าไปโตที่ขอนแก่น
ครับ ครับ ครับผม ใช่ใช่
ก็เลยกลายเป็นความภาคภูมิใจของชาวขอนแก่นไป
ครับผม
ตรงนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆทั้งสองที่นะครับก็เหมือนกับเป็นบ้านเกิดตัวเองอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยก็คือเราใช้ชีวิตอยู่ที่อุดร
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอโตขึ้นมาสักหน่อย
ฮะ
ป.3 ป.4 เนี่ยต้องย้ายตามคุณพ่อคุณแม่มาที่ขอนแก่น
มีพี่น้อง3คนเป็นพี่สาวซะ2คนแล้วเราเป็นลูกชายคนเดียวเริ่มฟุตบอลตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ โอโก้เริ่มจริงๆตอนอายุ 6-7 ขวบนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นนักกีฬา
อ๋อครับ
คุณพ่อเป็นนักฟุตบอลของอำเภอแล้วเป็นนักตะกร้อ
อืม อ๋อครับ
คุณแม่เป็นนักวิ่ง100 เมตรเป็นนักบาสเกตบอล
โอ้โหครอบครัวกีฬาเลย
ครับ แล้วก็พี่สาว2คนก็เป็นนักวิ่ง
อืม
นะทั้งมาราธอนทั้งวอลเลย์บาสเกตบอล
ครับ
ยิมนาสติก
อ๋อครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าผูกพันอยู่กับกีฬา
เนี่ยพอพูดถึงยิมนาสติกหลายคนก็จะทราบเลยนะว่าซิโก้นี่คือ
จอมตีลังกาใช่ไหม
จอมตีลังกาผมถามนิดนึงระหว่างเตะฟุตบอลกับยิมนาสติกอันไหนทำได้ก่อนกัน
ครับ ก็เตะฟุตบอล
อ๋อฮะ
นะเตะฟุตบอลนะครับเพราะว่าตอนยิมนาสติกก็ประมาณป.4
ครับ
ป.5 นะครับก็เห็น
ฮะ
พี่ๆเขาอยู่ในโรงเรียนมัธยมใช่ไหมครับ
ครับครับ
เขาซ้อมเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ราวดอฟลังกาหลัง
ราวดอฟลังกาหลังฟิกแฟกอะไรพวกนี้ก็อยากตีลังกาเป็นก็เลยหัดตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับ ครับ
แต่ไม่คิดว่าจะได้มาใช้ตอนยิงประตูเข้านะ
<laughs> ครับคนที่สอนฟุตบอลโก้คนแรกนี่สำคัญมากคนนั้นคือใคร
ก็คงจะเป็นคุณพ่อนะฮะคุณพ่อเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้สอนแบบเป็นกิจลักษณะนะเพียงแต่ว่าซื้อลูกบอลให้พอจำความได้ปุ๊บเนี่ยมีลูกบอลติดตัวมาตลอด
อ๋อครับ ฮะ อืม
เวลาไปไหนเนี่ยก็จะเอาถือ ลูกบอลใช่ไหมก็เดาะเดาะเดาะ
ครับ อืมอืม
เตะไปเรื่อยแล้วพอมีพื้นที่ตรงไหนก็อัดกำแพง อัดผนังตึงตังตึงตังตึงตังอยู่อย่างเงี้ย
กลายเป็น basic skill กลายเป็นทักษะที่เราติดตัวมาเลยเริ่มที่จะมาเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่เอาจริงเอาจังแบบฝึกซ้อมแบบมีตารางจริงๆเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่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  คือพอเล่น ฟุตบอลก็ติดทีมโรงเรียนมาตลอดตั้งแต่ป .4 ทีนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้ามัธยมปุ๊บก็มีโอกาสติดเป็นตัวแทนเยาวชนจังหวัดขอนแก่นไปคัด
ครับ ครับ ฮะ
ภาคคัดเขตอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างช่วงม .6 นะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นครูด้วย
ครับ อืม
ก็เลยอยากให้เราเอนทรานให้ติด
ครับ
แต่พอไม่ติดปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคิดว่าทำให้พ่อแม่ผิดหวัง
อืม
เสียใจก็เลยคิดว่าหนีเข้ากรุงเทพดีกว่าก็เลยมากรุงเทพ
อืมครับ
มาเล่นฟุตบอล
ครับ
ที่พระราชการกรุงเทพ
อืม
ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะเอาจริงจังกับเรื่องฟุตบอลแล้ว
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์สมชาติยิ้มสิริ
ครับครับ
นาติกสมชาติยิ้มสิริ
น่าทิกนะฮะครับ ครับ
เป็นโค้ช
ฮะ
ก็เห็นแวว
ครับ
ก็ ใช้ตรงนั้นแหละในการไต่เต้าขึ้นมานะครับเป็นทีมชาติ
ครับ ฮะพอเริ่มเข้ามาสู่การเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติ
ครับ
เริ่มก้าว step ต่อไปพัฒนาตัวเองยังไง
คือเราตอนแรกเราฝันแค่อยากจะติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
นะครับไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้เพราะว่าเราต้องการแค่ให้พ่อแม่ชื่นใจ
อือฮึ
เป็นการเขาเรียกว่าเปรียบเทียบกันระหว่างถ้าเราไม่ได้ดีเรื่องของการเรียนแต่เราจะเอาอะไรไป
อืม
ตอบคำถามคน
เป็นการชดเชย
ชดเชยแต่พอเราติดทีมชาติมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่นั้น
ใช่ ครับ
มันก็ไปอีก step หนึ่งก็คือพอติดเยาวชนปุ๊บก็มีโอกาสได้ติดชุดใหญ่
ครับ
ภายในปีเดียวก็ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ว้าว อืม
เล่นรุ่นเดียวกันกับพวกพี่ตุ๊ก
ฮะ
นะครับสมัยนั้นก็ไป
ครับ
คัดที่ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับต้นปีพอปลายปีก็ติดซีเกม
อืม
เป็นครั้งแรกที่ติดซีเกมตอนนั้นอายุ19 ปีติดซีเกมที่สิงคโปร์
สิงคโปร์เลย
ครั้งที่ 17 ที่สิงคโปร์
โอ้โหชัดเจนมากครับ
นั่นคือก็เป็นแมตช์แจ้งเกิดด้วยก็คือรอบชิงที่ยิงชนะพม่า
ครับ
4-3 ที่ทำให้คนรู้จักซิโก้ณตอนนั้น
อืม ครับ
นะครับ
ถามนิดนึงว่าคำว่าซิโก้หรือว่าโก้เนี่ย
ครับ ครับ
มากับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้ยังไง
ซิกจริงๆชื่อเล่นชื่อโก้เฉยๆแต่ตอนเด็กๆอย่างที่บอก
โก้
6-7 ขวบเนี่ยเล่นอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ฮะ ครับ
พี่ที่เล่นก็เห็นว่าเรา ชอบเขาเรียกว่ามี basic ที่ดีชอบเลี้ยงหลบหลอกอะไรก็คือไม่เล่นกับในใบเดียวกันมาเล่นกับรุ่นพี่ซะมากกว่าเขาก็เลยเติมซิ
ครับ อืม อืมอืม อ๋อ
เหมือนซิโก้บราซิลตอนนั้นบอลโลกปี
อ๋อครับ
82 เนี่ยซิโก้บราซิลดังมาก
ดังมาก
พอมาเล่นทีมชาติปุ๊บเนี่ยพี่ๆเขารู้ว่าเรามีชื่อเล่นว่าซิโก้เขาก็เลย
ครับ
เป็นฉายาไป
เรียกมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยโอ้โหกำลังเข้มข้นเลยนะฮะผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่นะครับกลับมาในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าไม่นอกเหนือจากการคว้าแชมป์ซีเกม4สมัยแล้วยังมีไทเกอร์คัพอีกยังมีคว้าอันดับที่4ในการแข่งขันเอเชียนเกมอีกและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นนักฟุตบอลคนแรกๆของเมืองไทยเลยที่ไปค้าแข้งในอังกฤษเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามในช่วง
ซิโก้จะ ครับผม
Hall of Fame ครับ
ในเรื่องของรางวัลส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นได้ถ้วยรางวัลหรือเหรียญรางวัลเนี่ยมันไม่ได้แบบทำให้ตัวเองรู้สึกดีมากกว่าความสุขของแฟนบอลถ้าทำให้ทีมชาติไทยได้แชมป์หรือชัยชนะเนี่ยมันทำให้ความสุขของ60 กว่าล้านคนเนี่ย
ครับ
มันทำให้หัวใจพองโต
Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่คุยค้างกับซิโก้เอาไว้กำลังสนุกมาก
ครับกำลังมันเลย
ๆเลยนะฮะครับสถิติซึ่งถือว่าเป็นสถิตินักฟุตบอลที่หานักฟุตบอลที่จะมาลบสถิติไม่ง่ายเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าคว้าแชมป์ซีเกมถึง
ครับ
4 ครั้ง
สี่ครั้ง
ไทเกอร์คัพอีก 3 ครั้ง
ครับผม
นอกนั้นก็ยังเป็นที่ 4 เอเชียนเกมอีก 2 สมัย
ครับผม
นะครับถามนิดนึงนะฮะว่าแมตช์การแข่งขันแมตช์ไหนที่ซิโก้มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจแล้วก็ประทับใจที่สุดในการแข่งขัน
คืออย่างนี้พี่ตู่ก็คือในนามทีมชาติเนี่ยเรามีความภาคภูมิใจทุกครั้งเพราะว่าเวลาทีมชาติไทยชนะเนี่ยชนะทั้งประเทศ
ครับ ถูก
ฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยในเรื่องของรางวัลส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นได้ถ้วยรางวัลหรือเหรียญรางวัลเนี่ย มันไม่ได้แบบทำให้ตัวเองรู้สึกดีมากกว่าความสุขของแฟนบอล
ครับ
ฉะนั้นในการทำหน้าที่ตรงนี้เรามีความรู้สึกว่า บางคนก็บอกว่ายิงต้องการเป็น top scorer
อือฮึ
ต้องเป็นดาวซัลโวต้องเป็น MVP
ครับ
แต่ของโก้แล้วเนี่ยก็คืออันนั้นเป็นผลพลอยได้มากกว่า แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าทำให้ทีมชาติไทยได้แชมป์หรือชัยชนะเนี่ยมันทำให้ความสุขของ 60 ล้านคนเนี่ย
ครับ
มันทำให้หัวใจพองโต
ครับ
ฉะนั้นทุกทัวร์นาเมนต์เนี่ยมีความสำคัญหมด
น่ารักมากเลยนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆและเยาวชนแล้วก็นักกีฬาปัจจุบันควรจะต้องยึดถือเป็นเยี่ยงอย่างด้วย
นะครับ ครับ
ทีนี้พอหลังจากที่โก้ประสบความสำเร็จในฐานะเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติแล้ว
ครับ
การก้าวเข้าสู่การค้าแข้ง
ครับ
ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ
มีทั้งสโมสรในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์เอสลีกฮองอัญญาลายที่เวียดนามหรือแม้แต่ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เข้าไปที่ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้อย่างไร
ครับ นะครับ ก็ เล่นทีมชาติมา 7-8 ปีนะครับก็เริ่มมีความรู้สึกว่า
ครับ
เราอยากจะลอง
อือฮึ
นะครับตอนนั้นก็เกิดปัญหาบ้างเล็กน้อยตรงที่แบบว่าเราผันตัวเองมาทำธุรกิจในเรื่องของร้านอาหาร
ครับ
นะครับเจอ IMF ไปปุ๊บก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเอาเงินที่รายได้ที่เราได้จากการเล่นฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ร่อยหรอ
ครับ
ก็เลยคิดว่าลองไปเล่นฟุตบอลอาชีพสิ
อือฮึ
ที่มาเลเซียก่อน
ครับ
ไปเล่นให้เปอร์ลิส
ครับ
เอ็มลีก
อืม
พอเราเล่นไป6 เดือนปุ๊บได้เงินเดือนเดือนละ200,000 นะครับ6
ว้าว
เดือนนี่1.2 ล้านมีความรู้สึกว่าเอ้ยนักบอลอาชีพเนี่ยทำรายได้ได้ดีนะแล้วหลังจากเสร็จภารกิจที่
ครับ
เอ็มลีกแล้วก็มีโอกาส
อือฮึ
ที่จะได้ไปทดสอบที่ มิดเดิลสโบรก่อน
ครับ
นะครับโดยการแนะนำของคุณรวิโลทอง
ครับผม
นะครับ ก็ไปทดสอบที่มิดเดิลสโบรปรากฏว่าไม่ผ่าน
ครับ
ก็เลย move ลงมาลีกที่รองลงมาหน่อยก็คือดิวิชั่นหนึ่งก็คือฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์
ฮะ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์
ก็ได้เซ็นสัญญาปีครึ่ง
ว้าว
นะครับก็ มี work permit มีทุกอย่างก็คือเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัว
ตอนนั้นก็ให้เงินเดือนเราเท่าไหร่
ก็ สัปดาห์ละ 2,000 ปอนด์
โอ้
นะครับณตอนนั้นนะครับ
ครับ ครับส่วนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าที่หลายคนคิดก็คือที่ฮองอัญญาลายคือเป็นทั้งนักเตะ
ครับที่เวียดนาม ครับ
ด้วยแล้วก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมของเวียดนามด้วยและแถม
ครับ
ยังเป็นโค้ชในขณะที่ตัวเองเป็นนักเตะด้วยตรงนั้น
ใช่ใช่ ครับ
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็พอกลับมาจากฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ไปต่อที่สิงคโปร์ปีหนึ่งนะครับเล่นให้สิงคโปร์อาร์มฟอร์สนะครับก็
ครับ ครับ อืม
มันก็มีความรู้สึกว่าไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่าสโมสรต้องการผลงานต้องเป็นแชมป์อย่างเดียวที่สิงคโปร์
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าผันตัวเองไปตอนแรกก็กะว่าจะเลิกเล่นแล้ว
ครับ
นะใช้ชีวิตในการแต่งงานแล้วนะครับก็ แต่พอดีประธานสโมสรสนใจก็เลย มาตามที่เมืองไทย
มาตามเองเลยเหรอฮะ
มาตามเองกันในวันแต่งงาน
ว้าว
แล้วของเอาเขาเรียกเอาของขวัญมาให้ในวันแต่งงานพอเห็นประธานเข้ามาเองปุ๊บก็เลยตอบตกลง
อืมอืม
พอเล่นไปสักพักก็พาทีมฮอนยาไลเนี่ยขึ้นสู่วีลีกตอนนั้นฮอนยาไลไม่ใช่อยู่ลีกสูงสุด
ครับ
อยู่แค่ดิวิชั่นหนึ่ง
อ๋อครับผมครับ
นะครับเราได้1 ใน 3 นะครับพอไปอยู่เวียดนามปุ๊บก็สร้างความสำเร็จพอปีแรกก็พาขึ้นวีลีก
ฮะ ฮะ ครับ
ปีที่2ได้แชมป์
แชมป์เลย
ปีที่3ได้แชมป์
แชมป์เบิลอีก
ครับผม
ครับ
ช่วงบั้นปลายก็ช่วงนั้นก็ มีโอกาสได้ผันตัวเองเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็เป็นเฮดโค้ช
ครับ
พาเวียดนามไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็ได้รับรางวัล
ครับ
ผู้ทรงคุณค่าของวงการกีฬา
ถูก
เวียดนาม
ฮะ
นะครับโดยท่านรัฐมนตรีกีฬามอบให้
ภาคภูมิใจ
ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ
ครับโก้ได้รับรางวัลเกียรติยศในฐานะที่เป็นนักเตะในฐานะที่เป็น โค้ช
ครับ
ของเมืองไทยเนี่ยอะไรคือรางวัลที่โก้มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่สุด
โอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยตอนเป็นผู้เล่นเนี่ยก็ได้รับรางวัลของAFC นะครับนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำเดือนบ้างของ ESPN บ้าง
ครับ อืมฮึ อืมอืม
นะครับแล้วก็ได้ MVP SEA Game
ครับ
Tiger Cup นะ Top Scorer แล้วก็มีนะครับแล้วก็แต่พอมาเป็นโค้ชเนี่ยจะได้เยอะหน่อย
อืม เยอะ
นะครับได้รับรางวัลสยามกีฬาอวอร์ด 2 ปีนะครับแล้วก็ผู้ฝึกสอน
ครับ ครับ
สมัครเล่น ยอดเยี่ยม
อืม
นะของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ของ เอ็มไทยของทุกสื่อ
เยอะไปหมดเลย
นะครับเยอะเยอะเยอะต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็รางวัลทุกรางวัลก็มีคุณค่ามีความหมายนะครับแล้วก็ของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาด้วย
ครับ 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 ครับโอ้โหต้องบอกว่ากำลังเข้มข้นเลยนะฮะชีวิตของการเป็นนักฟุตบอลชีวิตของ ยอดนักฟุตบอลคนนี้นะครับเพราะว่าประสบการณ์มากมายเหลือเกินเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า To Beyond จะมาคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับเพราะว่าเป็น Family Man ด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดคนคนนี้แหละครับที่ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุขกันทั่วหน้าหลังจากที่พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลซีเกมหลังจากที่เราไม่ได้มาหลายปีนะครับก็
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแชมป์ซูซูกิครับเดี๋ยวจะมาคุยในรายละเอียดในช่วงของ To Beyond พักสักครู่เดียวครับ
อยากให้ทีมชาติไทยกลับมาพังงาดในอาเซียนตะคอกด่าไปว่าจะเล่นไม่เล่นถ้าไม่เล่นก็ออกไปแพ้เลยถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยคนไทยก็จะมีความสุขแต่ถ้าไม่ได้แชมป์ล่ะ เราก็เจ็บปวดแค่ตัวเราเอง
To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Trinity Cars ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร Eureka Fly High กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่ผมพูดค้างเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะฮะเพราะว่านอกจากประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพนักฟุตบอลสมัครเล่นแล้วนะครับ
ครับ
ผันตัวเองมาเป็นผู้สอนนี่สำคัญมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พาทีมชาติไทยกลับมาคว้าแชมป์ซีเกมหลังจากที่เราไม่ได้มานานมากเลย
ครับ ครับ
ทำให้คนไทยมีความสุขกันทั้งประเทศแล้วก็ที่สำคัญที่สุดล่าสุดนี่คว้าแชมป์ซูซูกิครับแล้วก็ชนะใจคนดูทั้งประเทศมาเลเซียนี่ไม่ธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
ผมถามอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่มารับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนตอนนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ ตอนนั้นก็คงจะมีอารมณ์เหมือนกับพี่ตู่แหละ
ครับ
เป็นแฟนบอล
ใช่
พอเราเลิกเล่นทีมชาติไปใช่ไหมฮะเราก็เหมือนกับเป็นแฟนบอลทั่วไปก็นั่งติดตามผลงานของทีมชาติมาโดยตลอด
อือฮึ ครับ ฮะ
ตอนที่มาทำทีมชาติชุดเล็กก็คือชุดซีเกม
ครับ อือฮึ
ก็มีความรู้สึกว่า อยากให้ทีมชาติไทยกลับมาพังงาดในอาเซียน
ครับ
คือเป้าหมายแล้วถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงเพราะอะไรตอนนั้นไม่มีใครอยากจะ มาทำทีมชาติเพราะว่าเจ็บตัว
ถูก ถูก
2นักบอลไม่อยากเล่นเพราะมีแต่เรื่องภาพลบ
ครับ
ก็ปรึกษากับครอบครัว
อือฮึ
ว่าเอายังไงดีกับภรรยาก็เลยคิดว่าลองเสี่ยงดูไหม
ครับ อืม
นะก็ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่าถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยคนไทยก็จะมีความสุข
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้แชมป์ล่ะ เราก็เจ็บปวดแค่ตัวเราเอง
คุ้ม
คุ้มไหม เนี่ย
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะคุ้ม
อืม
ลองดู
ครับ
ก็เลยลงมือพอลงมือปุ๊บก็เริ่มเรียกนักฟุตบอลเก็บตัวฝึกซ้อม11
ครับ
เดือนเขาเรียกว่าลองนะผสมผสานจับลองผิดลองถูกเอานักเตะคนนี้มาลองดูดิว่าเป็นยังไง
ครับ ครับครับ
ก็ค่อยๆค่อยๆวางระบบแท็กติกก่อนที่จะไปเนปิดอร์หลังจากนั้นเราก็ขยับจากซีเกมมาเป็นเอเชียนเกม
ครับ อืม
เอเชียนเกมก็โดน สบประมาทว่าโอ๊ยไปก็ตกรอบแรก
ครับ
แต่ทุกคนก็รวมพลังกันก็สามารถผ่านเข้าสู่ถึงรอบรองชนะเลิศได้อันดับ 4 มาถึงซูซูกิครับทีนี้เป็นนโยบายของสมาคมฟุตบอล
ครับ
ว่าต้องการใช้ชุดเอเชียนเกมเล่นอายุ 21-22 ไปเล่นชุดใหญ่เลย
ครับ
เสี่ยงไหมเสี่ยง
เสี่ยงมาก
เพราะว่า 12 ปีเราไม่ได้แชมป์มาเลย
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอาลองลุยดูดิ
อืม
ถือว่าเป็นการสร้างเด็ก
ครับ
แต่ในใจก็มีความรู้ว่าในอาเซียนเนี่ยมันพลาดไม่ได้
ถูกครับ
นะ <laughs> คือต้องแชมป์อย่างเดียวปรากฏว่าเราก็ถึง
<laughs> ถูกครับ
รอบชิงชนะเลิศแล้วก็ดราม่าตั้งแต่รอบรองและรอบชิง
ใช่
แล้วก็ได้แชมป์ไปตรงนี้ศรัทธาเกิดได้เหรียญรางวัลด้วยได้ศรัทธาเกิดด้วยแล้วทีนี้ก็ได้หัวใจคนไทยทั้งประเทศ
ครับ ครับ
นะครับก็คือทำให้แฟนบอลหน้าเก่าหน้าใหม่กลับมาเชียร์บอลไทยวันนี้เห็น ผู้หญิงเด็ก
ครับครับ
มากรี๊ด
อืม
น้องๆนักฟุตบอลซึ่งมีความรู้ว่าโอ้โหทำให้เรามีความรู้ว่าหัวใจพองโต
ครับนัดที่เราเล่นนัดสุดท้ายกับมาเลเซียตอนที่เราตามอยู่3ประตูพอพักครึ่งปุ๊บเนี่ยก็คุยอะไรกับนักฟุตบอล
ครับ ตอนที่ พักครึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราเห็นน้องๆนักฟุตบอลเหมือนเริ่มก้มหน้าแล้ว
ครับ
นะครับตอนนั้น 2-0 2-0 2-0 อยู่ก้มหน้าแล้วก็มีความรู้ว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เราก็ตะคอกด่าไปว่าจะเล่นไม่เล่นถ้าไม่เล่นก็ออกไปแพ้เลย
ถูกถูก ครับ อ๋อพูดอย่างนี้นะครับ
นะครับใช่เพราะว่าตอนนี้เรายังเสมอกันอยู่นะ 2-2 อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าง
ครับ ครับครับ
หาที่สุดไม่ได้
ราชเลขา
ราชเลขาธิการนะครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
นะครับทรงส่งเมสเสจเข้ามาว่ามีพระกระแสรับสั่งจากในหลวงท่าน
อ๋อครับครับ ทอดพระเนตรอยู่ครับ
ทอดพระเนตรอยู่นะครับทางหน้าจอทีวีแล้วก็ทรงให้กำลังใจมาทำให้เด็กทุกคนมีความรู้ว่า
ครับ โอ้
ไม่มีอย่างอื่นแล้วก็คือต้องวิ่งสู้ฟัดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับทุกคนก็ลงไปทำหน้าที่
ก็ปลูกฝังเด็กๆนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้ยังไงทำไมเขาถึงได้มีความรู้สึกว่าเขามีแรงมีฮึดแล้วก็มีรูปแบบในการเล่นที่ชัดเจน
คือวันนี้ถ้าคุณเล่นฟุตบอลคุณอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งไหม
ฮะ
ถ้าอยากเป็นเบอร์หนึ่งต้องติดทีมชาติ
อือฮึ
อันนี้อย่างแรก
อืม
อย่างที่สองก็คือเวลาแพ้ชนะเนี่ย scoreboard คือไทยแลนด์
ถูก
ฉะนั้นเวลาคุณจะปฏิบัติตัวลงในสนามเนี่ยคุณจะต้องไม่โดนใบแดง
ครับ
จะต้องไม่เสียเปรียบจะต้องไม่เล่นหยาบ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าทุกคนเข้าใจว่า ความรับผิดชอบของน้องๆนักฟุตบอลที่ลงไปคือเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ
อืม
วันนี้คุณลงไปเนี่ยไม่ใช่หัวใจคุณคนเดียว คนหนึ่งจะถือลงไปไม่ต่ำกว่า
อืม
20-30
ใช่
หรือครอบครัวใหญ่เป็นร้อย
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมันถ้าทั้งประเทศล่ะก็60 กว่าล้านดวงใจ
อืม
ที่ลงไปอยู่กับคุณนะ
ครับ
ฉะนั้นคุณจะประคบประหงมจะประคองจิตใจของคนที่ไปกับคุณได้ยังไง
เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับซิโก้
นั่นคือ เราบอกเด็กว่าวันนี้คุณไม่ได้เดินเดียวดายนะ
ครับ ครับโอ้โหเรียกว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ผมรู้สึกไม่อยากให้จบเลย
ครับ
นะครับสนุกมากแล้วก็ได้รับ
ครับ
สิ่งข้อคิดดีๆจากซิโก้มากมายเหลือเกินวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางรายการไม่มีอะไรมากนอกจาก
ครับ ครับผม
voucher เล็กๆน้อยๆนะฮะจากบาซายาบีช
<laughs> ครับผม ครับผม
โฮเทลแอนด์รีสอร์ทนะครับที่พัทยากลาง
ขอบคุณครับ ฮะ
มอบให้ซิโก้กับครอบครัวไปพักผ่อนกันนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีเสื้อสวยๆนะครับ
ครับผม
จาก ยูเรกานะฮะเป็นเสื้อของรายการครับซิโก้คนที่จะได้ใส่เสื้อตัวนี้
เหมือนกับบริษัทก็เลยนะ
คุณต้องเป็นฮีโร่ฮะ <laughs> คุณเป็นฮีโร่ของเราครับนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรจากอิงออนนะครับอันนี้เอาไปให้ครอบครัวแล้วก็ลูกสาว3คนสุดท้าย
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ครับผม ได้ครับ โอ้โหเยอะเลยฮะ
ขอมอบให้กับ ฮีโร่ในดวงใจของเราตลอดกาลเลยนะครับภาพนี้เป็นภาพแห่งความทรงจำมอบไว้สำหรับซิโก้ในการที่จะเอาไปประดับห้องนั่งเล่น
ครับ ครับ ห้องแน่นอนเลยครับ
ห้องที่บ้านนะครับ
<laughs> นี่แหละที่อยากได้สุด
<laughs> ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุณเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์เสนาเมืองสุดยอดนักเตะจอมตีลังกาและยอดผู้ฝึกสอนฝีมือดีที่นำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดเขาเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าและก็ต้องได้รับการเชิดชูเกียรตินะครับแฟนๆกีฬาหลายคนก็คงจะยังจำได้เสมอนะครับสำหรับเรื่องของประวัติและก็ความสามารถทั้งในสนามฟุตบอลและก็การเป็นโค้ชให้กับทีมชาติไทยด้วยสัปดาห์หน้านะครับเรายังคงมีเรื่องราวของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่น่าสนใจมาให้ติดตามเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะครับเราต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับขอขอบคุณอิซูซุ ปตท. สบู่สมุนไพรอิงออน ทรินิตี้คาร์ บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกาและการกีฬาแห่งประเทศไทยส่วนแฟนๆรายการต้องการที่จะติดตามรายการย้อนหลังนะครับสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Sport Talk The Hero ที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะก้าวถึงอันดับ 9 ของโลกได้
ครับ
เทนนิสสไตล์ภราดรเป็นสไตล์เดียวตั้งแต่เริ่มเล่นเลย
ครับ
เสียเป็นเสียได้เป็นได้ภราดรอยู่รู้ไหมอยู่อ่ะมีความสามารถที่จะ top 10 ได้
อืม
เฮ้ยใช่เหรอ
ครับ
อยากสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่ง
ครับ
ของวงการกีฬาที่นักกีฬาอาชีพชนิดหนึ่ง
ครับ
กระโดดมาสู่อีกชนิดหนึ่งแล้วสามารถประสบความสำเร็จได้